อยู่ที่นี่แล้ว
พูดโจ๊กมันอีกแล้วเหรอเนี่ย
ฮะทำอะไรอ่ะ ปล่อยคนคนนั้นซะ
ฉันน่ะเป็นพวกตามตื้อนะสิ ถ้าเล็งเหยื่อไว้ครั้งหนึ่งแล้วจะไม่ยอมปล่อยให้หนีหรอกนะ เจ้านี่จะต้องเป็นเดิมพันที่ดีแน่แน่
อะไรกัน
อย่าขยับล่ะ ถ้าแกขยับไม่ได้เพียงก้าวเดียว ฉันจะเสียบไก่อาร์มเมมโมรี่นี่ลงไปซะเลย แบบนั้นน่ะดีไหมล่ะ
ว่าไงนะ หยุดใช้วิธีขี้ขลาดสักทีสิ
ขี้ขลาดเหรอ เป็นคำพูดที่สุดยอดเลย โลกนี้น่ะ จะต้องถูกเปลี่ยนแปลงให้กลายเป็นโลกในอุดมคติของมิวเซียมไงล่ะ ไอ้หน้าไหนก็ตามที่คิดจะขัดขวาง จะไม่ได้รับการยกโทษให้หรอก
เข้าใจแล้วฉันจะทำยังไงก็ช่าง แต่ปล่อยคนคนนั้นเถอะนะ
เตรียมใจได้ดี ฉันจะปล่อยยายนี่ แต่เพียงหลังจากที่จัดการแกแล้วล่ะนะ ย่า
โอ้ โอ้
ขอเอาคืนตอนเมื่อกี้ด้วยกันแล้วกัน แกเองก็มาได้แค่นี้แล้วล่ะ เตรียมใจไว้ซะ
หยุดอยู่แค่นั้นหรอกโอ้พัน
ไปกัน
คราวนี้ท่าทางจะมาโผล่ที่โลกของดับเบิลสินะ ขอบคุณที่ช่วยนะ ศูนย์กลางของมาสค์ไรเดอร์คือฉัน เพราะฉะนั้นฉันจะไม่ปล่อยให้พวกแกทำตามใจชอบหรอก ถึงเวลาเก็บกวาดแล้วล่ะ แน่นอน ลุยกันเถอะดีแคท ตัดสินกันละ ลุยแล้วนะโชทาโร่ Dimension Kick วอเตอร์เอ็กซ์ทรี เท่านี้ก็เข้าใจแล้วใช่ไหมว่า ความฝันของแกน่ะมันจบลงแล้วล่ะ
วันนี้ ฉันจะยอมปล่อยให้พวกแกชนะไปก่อน แต่การจู่โจมจากมิวเซียมน่ะจะยังมีต่อไปเรื่อยๆฝากไว้ก่อนเถอะ ว้า
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพี่มาร์คชัยยาลิเกและพี่มาร์คชัยยาดับเบิลด้วยค่ะ โอ้ พี่เขาช่วยเราไว้ได้สำเร็จแบบนี้ต้องขอขอบคุณพี่ๆทั้งสองมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณครับ แต่การที่เราพลั้งระบาดถึงที่นี่ได้เนี่ย เราคงต้องสืบค้นกันหน่อยแล้วนะโชทาโร่ แน่นอน เพราะนี่เป็นหน้าที่ของมาสค์ไรเดอร์นะ เพื่อปกป้องโลกนี้ ต่อให้ต้องผ่านทางไปอีกกี่ครั้ง ฉันก็จะมาช่วยแล้วกัน Thank you นะดีแก โอเค แล้วไว้เจอกันอีกนะทุกคน ฉันจะมาช่วยก็แล้วกัน บ๊ายบาย บ๊ายบาย
โอ้พวกเราช่วยยกมือขึ้นมาสูงๆบ๊ายบายพี่เขาแล้วเข้าแล้วพูดดังๆด้วยนะบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะลิเค บ๊ายบายพี่ดับเบิลด้วยนะคะ เอาล่ะขอเสียงดังๆอีกหนึ่งครั้งสนุกไหมพวกเรา